สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการปรับรูปแบบการแสดงผลช่องค้นหาบน Taskbar ใน Windows 11 ครับ นี่ก็คือช่องค้นหา ช่องค้นหานี้เนี่ยเราสามารถจะปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายรูปแบบด้วยกัน วิธีการปรับแต่งให้เราไปคลิกเมาส์ขวาบน Taskbar แล้วก็เลือกไปที่ Taskbar Setting ไปที่ค้นหา จากนั้นก็มาคลิกลูกศร เลือกรูปแบบตามที่ต้องการ ถ้า Hide ก็จะเป็นการซ่อน เมื่อเลือก Hide เนี่ยมันก็จะไม่มีไอคอนปรากฏ เมื่อเราคลิกลูกศรเลือกไปที่ Search Icon Only เนี่ยมันก็จะแสดงเฉพาะไอคอนค้นหาเท่านั้นนะเป็นรูปแว่นขยาย เมื่อเราเลือกไปที่ Search Icon and Label มันก็จะเป็นรูปแว่นขยายแล้วก็จะมีคำว่า Search ปรากฏอยู่ หรือเมื่อเราเลือกไปที่ Search Box ก็จะเป็นช่องค้นหากว้างๆนะครับ แบบนี้เลือกรูปแบบตามที่ต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างไปครับนี่ก็จะเป็นวิธีการปรับรูปแบบช่องค้นหาบน Windows 11